แต่ขณะนี้มันมันรับไม่ได้เลยนะเนี่ย เข้าเวรอยู่แล้วก็ไปทั้งแบบเนี่ย มันไม่ เกินเหตุไปเงี้ย ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วอย่างเงี้ย มันไปทั้งแบบเราเข้าเวรอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ คนอื่นเขาก็ทำความดีกัน เราก็ทำลายอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
แล้วในรถมีของมั้ยเนี่ย
ยังไม่ได้ค้นครับ
ไม่มี
ยังไม่ได้ค้นครับ แต่เราก็ยังไม่ได้ดูตังค์ว่าแต่ตังค์ว่ารับนี่อยู่ที่แกะตังค์ที่ว่าเอ่อสายเมื่อกี้นี้
ผมยอมแล้วครับผมยอมแล้วเนี่ย
ในรถยังมีของอยู่ป่ะ
ไม่มีครับ ขอให้โอกาสผมได้ไหมครับ
ก็พี่ลองไปต้องคุยกับ นายเขาว่านายเขารู้แล้วตอนนี้ก็คือนายก็อาจจะถ้าพี่ให้ข้อมูลมากพี่จะอาจจะมันก็อาจจะ
ขยายผลไป
ต้องแล้ว ขยายผล
เออทำความดีชดเชย
ต้องบอกพี่ต้องบอกพี่ก็บอกนายให้หมด
วินาทีนี้เราต้องบอกหมดแล้ว นะถ้ามันมีผลงานออกมาที่เป็นที่ประจักษ์ว่าเออเราพยายามแก้ไขแล้วมันก็ค่อยว่ากัน แต่ขณะนี้มันมันรับไม่ได้เลยนะเนี่ย เข้าเวรอยู่แล้วก็ไปทั้งแบบเนี่ย มันไม่ เกินเหตุไปเงี้ย
สำหรับคดีนี้นะครับ ผม ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นผู้กำกับหนองปิงเนี่ยได้เดือนเศษๆนะครับ ได้รับนโยบายจาก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการผู้ช่วยนะครับท่านผู้บัญชาการภาคหกนะครับและผู้บังคับการ เน้นย้ำไม่ให้ตำรวจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกรูปแบบไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ ในส่วนคดีนี้นะครับ เมื่อผมได้มารับตำแหน่งใหม่เนี่ยก็ได้ มีการรีเอ็กซเรย์นะครับข้าราชการตำรวจว่า มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือไม่ จากการข่าวนะครับ ก็ทราบว่าผู้ต้องหาในคดีนี้มีพฤติการ เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะจึงได้รายงานทางลับให้ผู้บังคับการทราบ นะครับท่านผู้บังคับการได้สั่งให้ชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรนครสวรรค์มาประสานกับชุดสืบสวนของสภ.หนองปิง ดำเนินการ หาข่าวแล้วก็ได้รับ จากสายว่า ผู้ต้องหารายนี้นะครับซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจของสภ.หนองปิงเนี่ย นะได้มีพฤติการในการจำหน่ายยาเสพติด จึงได้ทำการล่อซื้อนะครับ ได้จับกุม ตัวผู้ต้องหาได้พร้อมของกลางก็คือยาเสพติดที่ได้จากการล่อซื้อเนี่ยสี่สิบเม็ดไม่มีการช่วยเหลือนะครับใครผิดก็เราก็ดำเนินการเต็มที่